สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวไอดีคนดังในเซิร์ฟสิงคโปร์กันนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่ามีอักษรตัว V ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าในไทยเนี่ยไม่มีใครที่มีอักษรตัว V นะครับมีเฉพาะในเซิร์ฟต่างประเทศเท่านั้นนะครับผมในไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยมีนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เอามาใช้ในเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่าถ้าในเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยใครที่มีอักษรตัว V เนี่ยจะเป็นคนที่เป็นสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์สาย Free Fire ที่เป็นคนดังเท่านั้นถึงจะมีอักษรตัว V ได้นะครับวันนี้เราก็เลยจะมารีวิว ID คนดังต่างประเทศกันว่าเขาเนี่ยจะมีชุดเยอะกว่าสาวก Free Fire ในไทยหรือเปล่าไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ มาครับผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ย Exclusive มากๆนะครับผมเพราะว่าเรามาอยู่กับ ID ของสตรีมเมอร์ชื่อดังต่างประเทศนะครับนั่นก็คือนาฟานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ เขาเรียกว่าเป็นแปะโปรไฟล์ให้ดูมุมไหนมุมนี้มุมนี้แล้วกันนะครับผมแปะโปรไฟล์ให้เครดิตเขานิดนึงนะครับผมสำหรับนาฟานะครับใครที่อยากจะไปดู live stream สดนะครับผม
දුවලා දුවලා මෙන්න බැක් කෙනෙක් එනවා.
สามารถแวะไปกดติดตามนาฟาได้นะครับไปกด follow นาฟาไว้นะครับเวลาที่นาฟา stream สดเนี่ยสามารถแวะไปดูได้นะครับผม เรามาดูดีกว่านะครับว่า ID อักษรตัว V ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับต้องบอกเลยเลยว่าคาดหวังไว้สูงนะเอาจริงแต่ก็คงไม่ได้สูงขนาดที่ว่ามันจะต่างกับ ID เซิร์ฟไทยมากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการที่มีอักษรตัว V เนี่ยก็คือเป็นตัวเหมือนกับ Verify นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับก็คือ 100,000 sub ขึ้นไปประมาณนี้นะครับผมเรามาดูเริ่มจากอะไรกันก่อนดีกว่าเริ่มจากชุดก่อนไหมหรือว่าเอา skin ปืนเนี่ยเอาชุดดีกว่าเอาชุดดีกว่า เรามาดูพวกของ rare ๆก่อนดีกว่า โอ้โห มาถึงเนี่ยคาดหวังเนี่ยอันนี้คาดหวังจริงอันนี้คาดหวังจริงต้องมาเปรียบเทียบดีกว่าว่าหลังจบคลิปแล้วเนี่ยของไทยที่ผมเคยรีวิวเนี่ยกับรหัสของนาฟาเนี่ยใครจะเจ๋งกว่าครับทุกคนเรามาดูจากชุดกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวชุดเซ็ตเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้บึ้มบั้มนะครับแต่ก็พอมีให้เห็นปะปลายนี่ครับแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังจริงๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่หมวก O หมวก F สิทธิ์ขั้นสูงซีซั่น1อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่มาดูจากชุดกันก่อนดีกว่า ผมว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยไม่พลาดอยู่แล้วหมวก F นะครับผมนี่เห็นไหมเหมือนแบบว่าถ้าเป็นไทยเนี่ยไทยสไตล์เนี่ยก็จะเป็นพวกหัวแมงสาบถูกไหมหรือที่เขาเรียกว่าหัวบาวัน ก็จะประมาณนี้นะครับถือว่ามีการแต่งตัวเซิร์ฟนอกเนี่ยอาจจะไม่เหมือนในเซิร์ฟไทยนะครับ อาจจะไม่เหมือนในเซิร์ฟไทยนะคาดหวังเลยหมวก F เฮ้ยเราแต่งตัวไฮไลท์ให้เขาดีกว่าว่ะนี่เราแต่งตัวไฮไลท์ให้เขาไหมมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะอันดับแรกว่าหมวก F หมวก F ต้องมีอันนี้จริงจังหมวก F ต้องมีครับหมวก F ต้องมีในส่วนของหน้าเนี่ย ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยใส่หน้าอะไรกันป่ะส่วนมากจะเป็นตาไฟถูกไหม ส่วนมากจะเป็นตาไฟอุ้ยเกิดเป็นคนดังนี่มีคนชวนทั้งวันจริงๆว่ะ เหนื่อยใจว่ะเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งชวนด้วยน้อง มันมีตาไฟอะเดี๋ยวผมมาตาไฟก่อนนะตาไฟอยู่ไหนวะเราแต่งตัวสไตล์ไทยให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับผมตาไฟมันไม่มีอะทำไมเขาไม่มีตาไฟหรอไอ้หน้ากากไฟอะที่ผมชอบใส่อะทุกคนอุ้ยหน้ากากไฟไม่มีครับสำหรับไอดีของนาฟาฮะ โอ้ไม่มีหน้ากากไฟ ถ้างั้นเราแต่งอะไรให้เขาแทนดีอะหนวดขาวไหมผมว่าใส่หนวดขาวก็ได้นะงั้นอะเราใส่หนวดขาว ใส่หนวดขาวให้เขาแทนแล้วกันนะครับผมใส่หนวดขาวไปแล้วก็ตาเดี๋ยวตาไฟตัวนี้แหละนะครับชุดเฮ้ยมาดูชุดดีกว่า ว่ะ ID เขาจริงๆ ID เขาก็ไม่ได้มีของเยอะมากนะครับสำหรับ ID สตรีมเมอร์ของต่างประเทศนะครับ ไม่ได้มีของเยอะมากนะเนี่ยแล้วก็มีพวกเสื้อซีซั่น1นะครับเสื้อซีซั่น1ก็ถือว่ามีนะถือว่าข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่าเขาเล่นตั้งแต่ซีซั่น1จริงๆนะครับ เฮ้ยก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ rare เท่าของเรานะครับ เสื้อ rank อันนี้มาซีซั่น4ใช่ไหม อ๋อนี่ไงเสื้อ rank ตัวนี้นี่ครับก็คือเสื้อ rank Gold ซีซั่น2ก็คือเป็นเสื้อ rank ตัวแรกถูกป่ะแต่ว่าของนาฟาเนี่ยเขาไม่มี rank แดงนะครับไม่ถึง heroic นะครับโอ้โหไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึงจริง <laughs> เดี๋ยวใส่กล้ามทองให้เขาดีกว่าว่ะอุ้ยเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เยอะอยู่ อุ้ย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  มีเสื้อ Shopee ไหมเนี่ยมี Shopee ไหมไม่มีว่ะโอ้โหไม่มีเสื้อ Shopee อ่ะ อุ้ยของผู้หญิงก็ถือว่าเยอะอยู่นะ อันนี้ในส่วนของผู้หญิงนะครับ ในส่วนของผู้หญิงก็ถือว่าเยอะนะเยอะเยอะเยอะเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยไม่น้อยนะชุดอ่ะ ชุดไม่น้อยนะเอาจริงเยอะมากนะครับ เยอะมากเยอะมาก แต่ถ้าเอาพูดแบบตามตรงก็ยังถือว่าน้อยกว่าของผมอยู่ นะครับยังถือว่าน้อยกว่าของผมอยู่นะครับสำหรับ ID ตัวนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราใส่เป็นกล้ามทองให้เขาแล้วกันนะครับไทยสไตล์ไทยสไตล์ไหนว่ากล้ามทองมีกล้ามฟ้าอันนี้เป็นกล้ามฟ้า มีไหมเนี่ยกล้ามทองมี ดูในกางเกงเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกมั้ง ส่วนมากแล้วเวลาเราจะรีวิว ID เนี่ยส่วนมากเขามักจะดูกันที่เสื้อท่าทางถูกไหมเสื้อท่าทางแล้วก็พวกของ rare เดี๋ยวตอนนี้เราพยายามหาของ rare ในชุดเขาดีกว่านะว่า ID เขาเนี่ยจะมีของ rare บ้างหรือเปล่าดีประเด็นน่ะ ว่ามีไม่ถึงกับเยอะมากนะมีไม่ถึงกับเยอะมากนะครับแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ID นี้เนี่ย เท่าที่ถามมานะนาฟาเหมือนกับว่าจะไปซื้อมาเหมือนกันนะครับก่อนที่จะมีอักษรตัว V นะก่อนที่จะมีอักษรตัว V นะครับ เฮ้ยเยอะอยู่นะได้อยู่ครับได้อยู่ ว้าว เป็นไงไทยสไตล์ RUOK สไตล์ <laughs> ว่าเท่อะเรามาดูอย่างอื่นบ้างดีกว่าครับผมในส่วนของกระเป๋าเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับกระเป๋ากระต่ายครับซีซั่น1ครับผม กระเป๋ากระต่ายก็มีนะครับมีครบอยู่แล้ว แล้วก็กระเป๋า rare ๆเนี่ยน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่า ID นี้เนี่ยไม่ใช่ ID GM นะครับเป็น ID ของเขาเรียกว่าผู้เล่นปกตินี่แหละนะครับผมแต่ว่าพอไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปรับอักษรตัว V เหมือนกับยืนยันว่าเราเป็นตัวจริงได้นะครับในเซิร์ฟต่างประเทศนะเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับอันนี้น่าเสียดายมาก นี่กระเป๋าไก่นี่โอ้โหแต่ว่าใส่กระเป๋าซีซั่น1ดีกว่าเท่กว่าเยอะ cool ซีซั่น1 cool จัดแหมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับอุ้ย ร่ม ASUS ทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ร่ม ASUS ร่ม ROG ว้าว rare item rare item ในเซิร์ฟไทยไม่มีนะครับในเซิร์ฟไทยไม่มี เท่าที่ผมจำได้นะส่วนใครที่มีเนี่ยผมถือว่าเป็น ID ที่แรงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีพวกร่ม AIS ถูกไหมร่มพวกแบบ เก่าๆหน่อยนะครับอุ้ยร่ม ROG สวยมากสวยมากอุ้ยถ้าอย่างนี้เขาก็ต้องมีเสื้อ ROG ดิ ใช่ปะเขาต้องมีเสื้อ ROG เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง เสื้อ ROG ไม่มีครับไม่มีเสื้อ ROG อ่ะไม่มีว่ะทุกคนมีแค่ร่มครับมีแค่ร่มมาดูท่าทางกันดีกว่านะครับท่าทางไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับปักธง นะครับ มีท่าแบบอื่นแร่ๆไหมแบบปักธงแคนอย่างเงี้ยมีไหม ไม่น่ามีครับ เขาเก็บท่าครบปะวะ มาดูดิ เขาเก็บท่าครบปะวะเช็ดเคมีทุกท่าครับทุกคนโคตรตึง โอ้ย ไอพวกนี้ไม่ต้องดูนะไม่มีอะไรอยู่ละ skin ลง skin รถข้ามไปแล้วกันนะครับเราข้ามไปเลยเราจะมาดูในส่วนของ skin ปืนดีกว่าว่าเขาเนี่ยมี skin ปืนทั้งหมดกี่กระบอกนะครับ skin ปืนเท่าที่ผมจำได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ900กว่านะครับสำหรับตัว skin ปืนนะครับเรามาดูดีกว่าว่าเขามีเท่าไหร่นะครับ409เองทุกคนอุ้ยถือว่าน้อยกว่าของเรานะยังน้อยกว่า skin ของผมอยู่นะมีทั้งหมด400นะครับผมมาดู skin ปืนหลักๆที่เขาใช้กันดีกว่านะครับว่าเป็นถึงระดับคนดังเนี่ยในเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยเขาใช้ skin อะไรกันบ้างนี่ครับ อู้แต่ไม่ค่อยหวือหวาเหมือนไทยเนาะเซิร์ฟไทยแม่งเติมกันเก่งนะครับเซิร์ฟนอกเขาไม่ค่อยเติมกันแน่เลย เหมือนเซิร์ฟไทยเขาจะบ้าเติมหรือเปล่า M4 นะครับเขาใช้เป็นทางด้านของตัวลั่น2พื้นฐานนี่แหละนะครับ แต่ถ้าเป็นของไทยเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวนี้เหมือนกันถูกไหมน่าจะเป็นตัวลั่น2เหมือนกันแต่ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีตัว M4A1 Evo เข้ามาด้วยนะครับอันนี้รอเสียเงินได้เลยทุกคน AK ครับผม Flaming Dago ฮะไม่พลาดอยู่แล้วเลเวล7นะครับแล้วก็จะเป็นตัว AK นะครับตัวนี้เป็น Unicorn นะครับไม่เคยเห็นใครใช้นะตัวนี้นะครับแต่ก็ถือว่ามีนะM14 นะครับตัวพื้นฐานธรรมดา ส่วน SCAR เนี่ยครับเขาใช้เป็นทางด้านของตัว Arctic Titan นะครับกอซ่าเอ้ยกอซ่าตัวนี้ไม่ได้ EVO ตัวสุดนี่ใช่ไหมเพราะผมจำได้ว่าถ้าเป็นกอซ่าตัวที่เป็น EVO สุดเนี่ยจะเป็นสายฟ้าใช่ป่ะเป็นสายฟ้านะครับตัวนี้เขาใช้ธรรมดาเหมือนกันนะอุ้ยก็ไม่ได้หวือหวานะ นี่ฟาร์มาร์นะครับตัวนี้เป็นดอมินิกนี่ครับไม่ได้เลเวล7นะครับ เฮ้ย XM8 ทำไมเขาใช้ตัวนี้วะ XM8 ตัวนี้ลั่น2นะครับบวก magazine 1ตัวนี้เนี่ยจะเป็น damage 2กับลั่น1นะครับก็คือเขายังใช้แบบว่าความเร็วอยู่นะครับเน้นความเร็วมากกว่า ถ้าเอาจริงๆเราก็ชอบตัวนี้มากกว่านะ status น่าจะดีกว่าถูกไหมแต่ว่าตัวนี้จะสวยกว่า ตัวนี้จะสวยกว่า AN94 ครับผมใช้เป็นทางด้านของลั่น1 damage 2นะครับ นอกนั้นก็ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นอัคลั่น2นะครับที่เขาใช้พาราฟอร์ลั่น2นะครับเจาะเกาะ1นะฮะ ใช้ได้นะ รู้สึกว่า G36 ในเซิร์ฟไทยยังไม่เข้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนที่ผมแวะเข้าไปดูในเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่มีนะครับมีหรือเปล่าลองคอมเมนต์ด้วยนะว่าเซิร์ฟไทยเข้าหรือยังนะครับสำหรับ skin ปืน G36 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น magazine 1กับระยะ1นะครับมาดูในส่วนของMarksman Rifle ดีกว่านะครับหรือว่าเป็นพวก semi snipe นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น SKS นะครับ damage 2ลั่น1เนี่ยสำหรับ SVD ก็ถือว่าปกติดีนะเขาก็ไม่ได้แบบเติมเก่งเนาะเซิร์ฟเขาเนาะขนาดว่าเป็นสตรีมเมอร์เลยนะเว้ยขนาดว่าเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยนะเขาก็ไม่ได้เติมเก่งนะตัวนี้ลั่น1นะครับตัวนี้ใช้เป็นทางด้านของ damage 2นะครับเป็น skin EVO เหมือนกันแต่ว่าตัว M60 เนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเวลสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นไฟถูกไหมแต่ว่า status น่าจะไม่ดีนะครับเท่าที่สังเกตเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว fire rate มากกว่าถูกไหมสำหรับสถานะหรือว่า status นั่นเองนะครับใช้เป็น fire rate ซะมากกว่านะครับหรือว่ายิงเร็วนั่นเอง UMP นะฮะ UMP ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นทางด้านของ damage 2นะครับผมจริงๆเนี่ยผมชอบตัวนี้มากกว่านะเพราะถ้าสมมุติว่าเขาชอบสายยิงเร็วเนี่ยหรือว่ากระโดดยิงเนี่ยใครที่เล่นกระโดดยิงผมแนะนำเลยนะว่าเล่นทางด้านของลั่นเร็ว2ดีกว่านะครับMP5 ครับผม EVO ฮะล่าสุดเวล6ครับโอ้โหทำไมถึงไม่อัพเวล7ละไอ้หนุ่มเอ้ยโอ้จบแล้ว VSS ครับผมลั่น 2 เหมือนกัน MP40 นะฮะตัวนี้เป็นทางด้านของ Cobra นะครับ damage 2กับ fire rate 1นะครับ P90 ธรรมดานะครับผม damage 2นะครับ แล้วก็ skin Vector นะครับผมระยะ 2เขาไม่ค่อยได้เติมเนาะอุ้ยแต่ทำไมลูกซองมันมาเต็มยังวะ ลูกซองครับผมตัวนี้ลั่น 2บอกได้เลยใครสายลูกซองยาวนะถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยพลาดมากๆเนี่ยกิจกรรมมาให้สุ่มได้เลยนะครับตัวนี้คือแนะนำมากๆแล้วก็ตัวนี้ครับผม skin EVO ครับผม Green Flame Drago ฮะเหมือนยังว่าแหละมันสวยเฉยๆอะส่วนมากเขาก็แต่ท่าทางถูกป่ะส่วนมากมีแต่คนเขาใช้ท่าทางตัวนี้นะแต่ skin ปืนเขาจะไม่ใช้กันนะครับ ทางด้านของสเปซเนี่ยเล่นเป็นลั่น2เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมนะผมแนะนำตัวเก่ามากกว่าตัว Winter อะ สเปซวินเทอร์อ่ะเหมือนจะไม่มีนะครับเหมือนเขาจะไม่ใช้นะ เพราะว่าถ้าเป็นสเปซวินเทอร์เนี่ยจะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยลั่น2ก็จริงนะครับแต่ว่า reload ช้ามากนะครับมาดูในส่วนของลูกซองควงดีกว่านะครับลูกซองควงที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็นในด้านของ reload 2 damage 1นะครับเหมือนอารมณ์แบบว่าตัวปืนเนี่ยยิงเร็วอยู่แล้วนะครับก็เลยเลือกที่จะเล่นยิงเร็ว2มากกว่านะครับ ถ้าเป็นผมนะผมเล่นตัวนี้ <laughs> ถูกว่าถ้าเป็นเรานะเราเล่นตัวนี้เพราะว่า damage 1แล้วก็ยิงเร็วด้วยนะครับเพราะว่าผมมองว่าลูกซองควงมันก็ไม่ได้ยิงแบบว่าไม่ได้ยิงช้าอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้ reload ช้าถูกป่ะพอเราใส่ลั่น2เนี่ยมันก็แบบยิงเร็วแบบมากเข้าไปอีกแล้วก็ damage เข้าไปอีกแถม reload เนี่ย มันก็มีผลนะสำหรับการต่อจังหวะนะครับแม็กเซเว่นดีกว่าพื้นๆนะครับผมเฮ้ยทำไมนายไม่สุ่ม skin ปืนล่ะครับนาฟาโอ้นาฟาไม่มี skin ปืน Charger Booster ได้ไงอ่ะโอ้โหจบแล้ว AW นะครับปืนโปรดเรา damage 2ตัวนี้คา damage 2เหมือนกันนะครับผม Barrett เนี่ยเป็นทางด้าน damage 1นะฮะปืนพกทั่วไปไม่ดูอยู่แล้วเรามาดูของ rare ดีกว่านะครับคาตานะ คาตานะเก็บครบปะวะดูมานับดีกว่าว่าเขามีคาตานะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเด็กๆไทยเนี่ยชอบเหลือเกินคาตานะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ฮะ เอ้าหมดแล้วเหรอ เอ้าคาตานะหมดแล้วทุกคนขนาดว่าเป็นคนดังก็ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะจริงว่ะอันนี้กูเชื่อแล้วอันนี้กูเชื่อแล้ว ขนาดว่าเป็นคนดังก็ไม่ต้องเติมเยอะครับทุกคนเซิร์ฟนอกโอ้โห ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนี่ไม่ได้นะขิงเพื่อนแล้วคาตานะกูเยอะกว่าอะไรประมาณนี้เขามีแค่7อันเองครับทุกคนคาตานะฮะไม่เยอะไม่เยอะหมัดดีกว่า1 2 3 4 5 6ก็ไม่เยอะนะ หลักๆก็มีหมัดมังกรนะครับหมัดคอบรานะครับผมตัวนี้เป็นหมัดจริงจังวันพันแมนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในด้านของฟอสเซนนะครับผมหมัดน้ำเป็นเหมือนกะโหลกน้ำแข็ง นะครับ แล้วก็หมัดตัวสายฟ้านะครับเฉยๆนะเฉยๆอยู่เฉยๆอยู่แล้วก็ตัวระเบิด ระเบิดนี่ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ทั่วไปไม่มีอะไรนะครับอุ้ย ก็ถือว่า เป็นคำตอบเหมือนกันนะว่าการที่เราเล่นอยู่เซิร์ฟไทยเนี่ยแม่งมีแต่คนบ้าเติมอ่ะทุกคน นี่เป็นสตรีมเมอร์ต่างประเทศเลยนะเว้ยเขายังไม่ได้เติมเท่ากับเซิร์ฟเราอ่ะเด็กบางคนนี่แม่งมีปืนเวล7ครบทุกกระบอกเลยนะแต่ของเขาเนี่ยมีไม่ได้ครบนะครับสังเกตดูมีเลเวล7 1 2 3 4 5นะครับเมกาโลดอนไม่มีนะครับตัวนี้เวล6เองตัวฟาร์มาเนี่ยเวล1ดูคลิปนี้ไปเนี่ยต้องถามตัวเองแล้วนะว่าเติมไปทำไมนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนจะต้องพิมพ์คอมเมนต์ว่าของมันต้องมีครับพี่หมูของมันต้องมี โอ้โห เอามาดูโปรไฟล์ก็หน่อยดีกว่านะครับณปัจจุบันนะครับผมโปรไฟล์เนี่ยของนาฟาเนี่ยอยู่ที่ Grandmaster นะครับ 14,000 นะครับใครที่เป็นแฟนคลับนาฟานะครับสามารถไปกดติดตามได้นะครับ follow ที่ Fanpage นั่นเองนะครับผม 14,000 นะแล้วก็ตัว สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเก็บทุกซีซั่นนะครับก็อย่างว่าแหละเขาเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟนี้เป็นหลักอะเนาะทุกคนเนาะ ดู kill death ป่ะดู kill death ป่ะดู kill death ซะหน่อยดีกว่า ดู kill death ซะหน่อยดีกว่าเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเฮ้ยเขาเล่นแต่ทีม4นะเขาเล่นแต่ทีม4นะครับ อยู่ที่ 7.8 อยู่ที่ 7.8 สำหรับ kill death นะครับถ้าเราเฉลี่ยตัวเกมนะถ้าเราเฉลี่ยตัวเกมเนี่ยก็ ลองคิดเล่นๆนะครับ2305หารกับจำนวนแมตช์นะครับที่เขาเล่นไปนะครับก็อยู่ที่ประมาณเกมหนึ่งเนี่ยเขาจะฆ่าอยู่ที่ทั้งหมด4.7 ตัวนะครับหรือก็ตีปัดไปประมาณเกมละ5 kill นะครับประมาณเกมละ5 kill นะครับ ถือว่าเยอะถือว่าเยอะถือว่าเยอะเฮ้ยเรามาดู clan วะล่ะ เขามี clan ด้วยนะทุกคนอันนี้สำหรับเป็น clan เขานะเป็นเหมือน clan แบบคนดังนะครับเป็น clan คนดังก็จะมีแบบอักษรตัว V หลายตัวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีแบบคนดังเยอะนะครับสำหรับ clan พี่แกนะครับนี่สังเกตดูส่วนมาก clan นี้เนี่ยจะเป็นสตรีมเมอร์นะครับเป็นสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์นะครับที่เขาอยู่ในกิลด์นี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเขาคือจะเป็นแบบเป็นถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับ clan CGG จะเหมือนกับ clan CGG ในยุคแรกๆนะครับที่จะมีแบบยูทูบเบอร์กับสตรีมเมอร์เนี่ยอยู่ในกิลด์เนี่ยเยอะมากๆนะครับเหมือนกันสำหรับ clan นี้นะครับAKO ถูกป่ะ Auto Knockout นะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีอักษรตัว V เยอะเลยนะครับผมมีเท่าไหร่1คน2คน3คน4คน5 6 7 8 9รวมเขาก็เป็น10คนพอดีเป๊ะนะครับ เข้มจัดมาดูกล่องปืนดีกว่าเผื่อมีอะไรน่าสนใจไหม กล่องปืนกล่องปืนลืมได้ไงวะเนี่ยเหมือนไอดีผมยังมีเลยไหมพวกแบบของประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย ไม่มีฮะโอ้โห อันนี้เป็น Elite Pass ล่าสุดนะครับเป็นสิทธิ์ขั้นสูงล่าสุด โอเคหมดแล้ว นะครับมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ID ของนาฟานะครับสตรีมเมอร์สิงคโปร์นะครับ หมดยังหมดยังหมดยังโอเคหมดแล้ว เป็นไงทุกคนอิ่มหนำสำราญไหมก็ถือว่าผมน่าจะเป็นคนแรกๆเลยมั้งน่าจะเป็นคนแรกๆเลยมั้งที่ได้มาเปิดรีวิว ID อักษรตัว V นะครับผม ภูมิใจว่ะภูมิใจในตัวเองจริงเลยว่ะกูเนี่ย ก็ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับนาวฟาอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่รู้นะว่าเขา stream ที่เพจไหนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอีกรอบหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับนี่ ประมาณนี้ทุกคนสามารถไปติดตามเขาได้นะครับสำหรับเกมมิ่งนะครับผมนาฟา ไป follow เขาไว้นะครับหรือว่าเข้าไปทักทายเขาใน stream ก็ได้นะครับผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับส่วน
දුවලා දුවලා මැනේජර් බෑක් කෙනෙක් එනවා.
ID ต่อไปเนี่ยทุกคนอยากจะดูผมรีวิว ID อะไรอีกนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ID นักแข่งของเซิร์ฟนอกอีกไหมล่ะหรือว่าจะเอาเป็น ID ลูก GM ที่มี ID แบบเขาเรียกว่ามีของเยอะกว่า ID ที่แล้วที่ผมรีวิวดูไหมน่าสนใจป่ะน่าสนใจนะตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่าผมจะไปขอเขารีวิวดีไหมเพราะว่า ID ตัวนั้นเนี่ยเป็นเหมือน ID GM ในเซิร์ฟไทยเลยงงไหมคือเหมือนเป็น ID GM เลยอะโดยที่ ID นั้นอะจะเรียกว่าส่งต่อให้กับผู้เล่นอะคือไม่ได้ขายนะ GM ไม่ได้ขายนะครับแต่เหมือนกับว่า GM เนี่ยให้เขาเนี่ยยืมเล่นแบบถาวรไปเลยถ้าคิดภาพไม่ออกก็เหมือนกับว่าเหมือนพี่อาร์ตอะเหมือน GM อาร์ตโตอะให้ ID คนคนหนึ่งอะไปเล่นแบบถาวรเลยโดยที่ ID นั้นอะคือ ID GM 100% อยากดูไหมถ้าอยากดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่หมูจะมารีวิว ID นั้นให้ดูนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู